มันขึ้นยาวครับ
อืม
ขึ้น6 วันน่ะผสมติดน่ะตัวนี้น่ะ
โอ้โห
6 วันเลยครับวันที่6ถึงผสมถึงติดรอบสุดท้าย
โอ้
มันเงียบตั้งแต่วันที่2นะครับ
ครับ
สมวันที่3ก็ไม่ติด
อืมครับ
ที่4ก็ไม่ติดที่5ก็ไม่ติด
ครับ
รอบสุดท้ายเอาเครื่องมาซาวดูมดลูกปกติกลัวมดลูกเป็นอะไรนะครับ
ครับ
แล้วหมอเขาก็ใส่เลยติดเลยครับ
โอ้ สวัสดีครับพบกับช่อง MC ฟาร์ม ช่องของคนรักเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีๆในการเกษตรวันนี้ผมได้มาเยี่ยมชม ลูกพญาสุรินทร์ฟาร์ม ฟาร์มวัวสวยอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของฟาร์มกันครับ สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับผมสุระฉิมงาม
ครับผม
ลูกพญาสุรินทร์ฟาร์มครับ ที่ตั้งอยู่ อำเภอลำดวนตำบลลำดวนหมู่1ครับผม
เดี๋ยวแนะนำ
ครับผม
ให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชม ได้ดูวัวสวยๆกันหน่อยครับผม
ครับ
อย่างตัวขวาสุดนะครับผม
ขวาสุดลูก KF31 ครับ20 เดือนครับผม
20 เดือนโอ้โหดู ตัวใหญ่นะครับ20 เดือนนี่ตัวใหญ่ทีเดียว
ครับผม
แล้วอย่างตัวนี้นะครับผม
ตัวเล็กไอ้ลูก KF68 ครับผม
อืม
เพิ่ง6 เดือนครับผม
ครับ
ตัวผู้อีกตัวหนึ่งก็ลูก CY ครับผม
ครับ
20 เดือนเหมือนกัน
อืม
อีกตัวหนึ่งลูกปีศาจแดงครับตัวเมีย
ครับ
19 เดือน
ครับ เริ่มแรกนี่เรามาพัฒนาสายพันธุ์เองไหมครับหรือว่าซื้อมาแบบนี้เลย
ซื้อแม่พันธุ์มา3 ตัวครับผม
อืม
แต่ตายตัวหนึ่งมดลูกทะลักตายตัวหนึ่งครับผม
โอ้เดี๋ยว
ครับผม
มดลูกทะลักนี่ช่วยบอกสาเหตุได้ไหมครับเผื่อเกษตรกรเขาได้นำไปปฏิบัติใช้ในฟาร์มตัวเองหรือสังเกตวัวที่เป็นอาจจะ ก่อนเกิดเหตุหรือทำนองนี้ครับผม
ครับ ผมคิดว่าเป็นวัวผมเป็นแม่สาวแล้วก็ไปผสมลูกตัวใหญ่นะครับผม
ครับ
แล้วมันคลอดไม่ได้ดึงออกมามดลูกก็เลยทะลักตามออกมาครับผมพ่อพันธุ์ใหญ่เกินอย่างนี้นะครับผสมใหญ่เกินแต่ตัวผู้ตัวนี้ก็ดึงเหมือนกันนะครับ
อืมครับครับ อืม เรา โอ้ดึงเหมือนกัน
จนแม่สลบนะ
อืม
มดลูกออกมาเหมือนกันแต่เขาเข้าไปคืนแล้วก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ผมว่ามันอาจจะเป็นกับแม่วัวก็ได้นะครับ เป็นตามพันธุกรรมก็ได้ผมว่า
อืม โอ้ครับอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
คืออาจจะเป็นกับ
ไอ้วัว มันก็สมบูรณ์นะมันไม่ใช่วัวผอมพอมดลูกทะลักที่ไหนครับ
ครับ
วัว 600-700 โลเนาะ
อืม โอ้โห อืม ก็โอ้โหก็
ถ้าวัวผอมอีกอย่างก็มดลูกทะลักก็มีครับ
อืมครับครับ แล้วอย่างเช่นเราปล่อยแบบนี้เราพวกอาหารการกินแบบนี้ครับผมหรือใช้เราใช้ฟางอย่างเดียวไหมครับ ยัง
ใช้ฟางกับ มันหมักครับผมเลี้ยงมันหมักครับ
โอ้มันหมักนี่คือ
มันหมักยีสต์
ครับมันหมักยีสต์
ครับผม
ดูวิธีการ ผสมอาหารของพี่นะครับผมที่ วัว ของพี่แกสมบูรณ์เพราะอะไรครับนี่ครับมาดู
ครับผม <laughs> ไม่มีหญ้าสดหรอกครับ
นี่ครับ
<laughs> มีแต่มันหมักยีสต์แหละครับ
เป็นมัน นี่มันหมักยีสต์เป็นแบบนี้นะครับผม
ครับ หอมครับ
โอ้
หมักยีสแล้ว
ไม่มีกลิ่นเลยครับผม
ไม่มี
ไม่มีแบบว่าไม่มีกลิ่นแบบนั่น ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรนะครับผมคือกลิ่นนี่ออกมาหอมจริงครับ
ครับ
นี่ครับเป็นมา แล้วทีนี้พี่ช่วยบอกส่วนผสมนะครับผมเวลาเรา
ให้วัวกินบ่ครับ
ครับ
ก็มันผมจะใส่3ถ้วยต่อตัวนะครับ
ครับ
3ถ้วยล้นๆนะครับ แล้วก็รำ
ครับ
แล้วก็หัวอาหาร
ครับ
อย่างละถ้วยแค่นั้นแหละครับ
อย่างละถ้วย
ครับ2เวลาเช้าเย็นครับ
ครับ
นอกนั้นก็กินฟางเขาก็ปล่อยเดินเล่นอย่างนั้นแหละเทะเล็มหญ้า
ตัวนี้ท้องได้กี่เดือนแล้วครับผม
4 เดือนกว่าครับผม
ท้องได้4 เดือนผสมอะไรไปครับ
ผสม ทูมาดอไรโน่ครับ
โอ้ทูมาดอยโน่
ครับผม
ครับ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ดีมากเลยครับ
ครับผม
ครับสายพันธุ์นี้
เชื้อนอกครับผม
ครับเราได้แยกเพศด้วยไหมครับ
ไม่ได้แยกครับผม
ก็
รอลุ้นครับ
เราเอา
ดูแล้วน่าจะเป็นตัวผู้
<laughs> สังเกตลักษณะวัวใช่ไหมครับ
ครับผม
สังเกตแบบไหนครับว่า
มัน อารมณ์มันจะ ไล่ชนตัวอื่นนะครับ
โอ้
ครับ
ก็ถือว่าถ้า วัว ก็สังเกตลักษณะแบบนี้เอาครับเป็นจะส่วนมากเนาะ
ครับผม ครับคิดว่า
<laughs>
แต่อีกตัวหนึ่งจะคลอด15 มีนา
อืม
อันนั้นผสมสติงเล995ครับผม
อืมครับครับได้พาไปดูหน่อยครับผม เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับผมที่
นอนอยู่ครับทุกไซหนักท้องมั้งครับ ครับผม ไอตัวนี้แหละแม่เขาลูก KF31 ลูกตัวนั้นครับ
โอ้นี่ครับ
แม่เขา
ตัวเบลอเลยนะครับ
ครับ
อืมเดี๋ยวมาพามาดูใกล้ๆอ๋อ
ใกล้จะคลอดแล้วเหนื่อย นอนอย่างเดียวครับ
คือเขากำหนดคลอด วันไหนครับนี่
วันที่15เดือนหน้าครับผม
นี่ครับ15 เดือนหน้าก็ประมาณ15
ครับ
เดือนหน้าก็ใกล้คลอดแล้วนะครับตัวนี้
ครับ น่าจะได้ตัวเมีย
อื
เพราะนิสัยไม่เหมือนลูกตัวก่อน
ม <laughs>
มันขึ้นยาวครับ
อืมอืมอืม
ขึ้น6 วันน่ะผสมติดน่ะตัวนี้น่ะ
โอ้โห
6 วันเลยครับ
ครับ
วันที่6ถึงผสมถึงติดรอบสุดท้าย
โอ้พอดีเลยครับงั้นผม ถามให้เกษตรกรเลยครับผมเวลา เรา6 วันหมายถึงว่าวัวขึ้นมา
ครับ
ครบ6 วันเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครบ6 วันเลย
อ๋อคือเรามีวิธีการดูยังไงครับ มันเป็นสัตว์ไม่เต็มที่หรือแบบนี้
อันนี้
แบบไหนครับ
พวกผมเป็นสัตว์สมบูรณ์ครับพวกนี้
ครับ
ชัดเจนมากครับวัวผม
อืม
ไอ้ตัวนั้นผสมครั้งเดียวติด
ครับ
ไอ้ตัวนั้นปกติวันที่2ลงเลยก็ข้ามอีกคืนหนึ่งก็ผสมติดเลย
อ๋อ
แต่ตัวนี้ ผสมรู้สึกว่าจะ ที่5นะติดครับ
อืมครับ
พอไล่ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับมันเงียบตั้งแต่วันที่2นะครับ
ครับ
สมวันที่3ก็ไม่ติด
อืมครับ
ที่4ก็ไม่ติดที่5ก็ไม่ติด
ครับ
รอบสุดท้ายเอาเครื่องมาซาวดูมดลูกปกติกลัวมดลูกเป็นอะไรนะครับ
ครับ
แล้วหมอเขาก็ใส่เลยติดเลยครับ
โอ้ก็คือว่าช่วงจังหวะติดก็แสดงว่า
ครับ
มันเต็มที่แล้ว
ที่ ผสม4ทีกลัวมดลูก ไม่ดีนะครับ
อืมครับครับ
เอาเครื่องมาซาวดูมดลูกก็ปกติ
อืมครับ
แต่ลูกกระทบมันก็ขึ้นยาวอย่างนี้แหละครับ
อืมครับครับ
แต่ ไอตัวก่อนก็3วันครับครั้งแรก3วันติด
ครับ
แต่มาอะไรตัวที่2เนี่ย6วันเลยครับ หมอเขาดูแลให้ดีครับผม
<chuckles> อืม
มาถึงแกก็ล้วงเช็คดูก่อนถ้าไม่พร้อมผสมแกก็ไม่ผสมให้นะครับ
อืมครับครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม
ครับ ถือว่าโชคดีไปครับหมอเขาดูแลให้ดีครับ
ครับ อืมครับครับถือว่าหมอดูแลดีมากเลยครับผม
ครับ ครับ
ครับ
หมอแกเป็นปศุสัตว์อำเภอด้วยแกดูแลให้ดี
อย่างเช่น ผสม คือเป็น6ครั้งเราผสมตั้ง6ครั้งไหมครับหรือยังไงครับ
5ครั้งครับ
ผสม5ครั้งเลย
ครับผม
โอ้แสดงว่า
เพราะว่า ครั้งหนึ่งรับประกัน2ทีเนาะ
ครับ
ครั้งที่2ก็2ทีเป็น4ครั้งครั้งที่5ถึงติดครับ
อืมนี่ครับ
ครั้งเดียวติดเลยที่5
ครับครับครับนี่ครับก็อันนี้ก็
ครับผม
บางทีบางบ้านเนาะบางทั่วไปเกษตรกรอาจจะชมคลิปนี้พอดีนะครับ
ครับผม
ก็เรียกว่าอันนี้ก็คือความรู้นะครับผม ผสมวัว ครั้งสองครั้งหรือสามครั้งไม่ติดอาจจะวัวอาจจะไม่ได้เป็นไรนะครับผมนี่พี่แกยังผสมติดครั้งที่ห้าเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เราก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผม ก็เรียกหมอมาซาวดู
ครับผม
ผสมเรื่อยๆเดี๋ยวก็ติดเองนะครับผม แล้วเรามีวิธีการ อย่างพี่ให้กินอะไรนะมัน
มันหมักยีสต์ครับผม
มันหมักยีสต์นี่เราให้กินกินไปมัน เกิดกับอันนี้ด้วยไหมครับ ให้บางทีไปกระทบกับวัวกับอะไรแบบว่า
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ
ครับ
มันไม่น่าเกี่ยวกับอาหารนะครับ
บางคนเขาว่าให้มันหมักแล้วผสมติดยาก มันไม่เกี่ยวนะครับไอ้ตัวนี้
อืม
ครั้งเดียวติดเลยครับนี่
อืมอย่างตัวนั้นก็ครั้งเดียวติด
ครับ
ครับ มันก็ไม่ใช่สาเหตุเสมอไปมันอาจจะเป็นที่กรรมพันธุ์วัว
ครับผม เพราะว่า2ตัวแล้วครั้งเดียวติดครั้งเดียวติด
อืมไม่ก็อาจจะเป็นที่ความสมบูรณ์ฟัน
ครับ
แบบ
มันหมักยีสต์บางทีเราก็ต้อง อันไหนที่มันเป็นเชื้อรานะเราต้องเอาออกครับมัน ผมคิดว่ามันจะเป็นกับตัวนั้นแหละ
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับอันนี้เป็นความรู้อีกอันนะครับผมที่พี่แนะนำ
ครับ เพราะมันหมักยีสต์มันต้องมีเชื้อราอยู่แล้วครับลมมันเข้าอยู่แล้วตัวไหนที่ดำๆเราก็เอาออกให้หมด
อืม โอ
ครั้บ
มันมีเชื้อราเราก็ต้องเอาออก
ครับ ครับ
ครับผมครับ
เราต้องให้มันเหลือเหมือนขนมปังต้องสะอาดที่สุดนะครับ
อืมครับอันนี้ก็คือสาเหตุนะครับผม
ครับผม
ที่พี่แกผสมอาหารแล้วเห็น แล้วก็เอาออก
ครับผม
ครับบางที วัวอาจจะกินไปก็ คือครับ
ครับ
เราก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ
ครับ
ครับผมครับ
แต่ตัวเล็กตัวหนึ่งผมแม่สาวขึ้นตั้งแต่9 เดือนนะครับ
โอ้
มัน <laughs> ให้กินแต่มันหมักก็ แต่มันก็ขึ้นตรงรอบมาถึงเท่าทุกวันนี้นะครับ
อืมครับครับ
แต่ผมยังไม่ผสมครับ
อืม ขึ้นกี่ครั้งแล้วครับผม
ตั้งแต่9 เดือนนะครับ
ตั้งแต่9 เดือน
ครับอันนี้มัน เป็น10 เดือนแล้วนะผมยังไม่ผสมนะครับ
โอ้อันนี้เรา คือรอให้มันชัดเจนก่อนแล้วหรือยังไงครับ
มันก็ชัดเจนทุกรอบแหละครับต้องรออายุมันก่อนครับ
ครับ โอ้นี่ครับเป็นอีกวิธีหนึ่ง
ไม่อยากผสมตั้งแต่16 17 เดือนอย่างนี้นะครับ
อืมอาจจะเป็นเขาสมบูรณ์เกินไปหรือเปล่าครับหรืออาจจะ
ครับสมบูรณ์เกินไป
มันก็ทำให้เกิด
ระบบสืบพันธุ์เขาดีครับ
ครับครับนั่นแหละครับผมนี่อันนี้ใช่ครับผมก็พี่แกรอจังหวะนะครับผมให้อายุถึงก่อนแล้วค่อยผสมนะครับผม
ครับผม
ครับบางทีเราผสมไปก็อาจจะเป็น
แม่มันตัวเล็กเกินก็สงสารมันอย่างนี้นะครับ
อืม ครับครับนะครับผม อืม
เราอย่าไปรีบกับมันเยอะ
<laughs> ก็เลี้ยงไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
อันไหนก็ให้ถึงอายุก่อนแล้วค่อยผสม
ครับ
อืมครับ
อันนี้อีก2 เดือนผมก็ผสมแล้วนะครับ
อื
พอจะใกล้จะถึงอายุแล้วครับ
ม ครับครับ อย่างตัวไหนพี่เดี๋ยวพา FC หรือ
ครับผมแต่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่มันกินนมไม่เต็มที่ครับเพราะ
ผมไปดูหน่อยว่า ไปดูชัดๆว่า ความสมบูรณ์พันธุ์เขาขนาดไหนครับผมนี่สวยมากครับ
ไอ้ตัวนี้ก็สวยครับคุมฝูงได้สบาย
ครับใช่ครับนี่ตัวนี้สวย
แต่เสียอย่างมันไม่โบ๊ทครับ
อ๋อ
เนื้อหนังเขามาเต็มเลยครับตัวนี้
อืมใช่ดูครับ
ดูตูดเขา
อืมครับ
กับพาแม่ตั้งแต่2 วันตัวนี้ครับ
อืม คือว่า
ขนาดเขาไม่มีนมกินเขายังสมบูรณ์อยู่นะ กิน
อืมครับ
นมชงครับผม
อืม เรา นมชงหมายถึงว่านม นมข้นหรือเปล่าเราชง
นมวัวโดยเฉพาะครับผม
อ๋อก็พี่ก็ไปซื้อนมวัวมาโดยเฉพาะแล้วก็มาชงแล้วก็ป้อน
ครับ ให้ผมสั่งมาจากโคราชครับผม
อืมครับ
ไอ้บัวที่ไอ้นมที่ เขาใช้น้ำเย็นชงนะครับ
ครับ
ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเอามาก็เทน้ำเย็นชงให้กินเลย
อ๋อนี่ครับนี่อันนี้
ครับผม
พี่แกเลี้ยงมาตั้งแต่
2 วัน
ตั้งแต่2 วันครับลูก เกิดได้2 วันแม่ก็เสีย
ครับผม
แล้วพี่ก็ใช้วิธีซื้อนม
ซื้อนม
ซื้อนมมาป้อนค่อยๆป้อนใช่ไหมครับ
ครับครับผม
อืมครับ นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงของพี่นะครับผม
ครับ
ที่เกษตรกรนำมาไปปรับใช้ได้
ท้องอืดก็ เวลาท้องอืดก็ให้กินยาธาตุตากระต่ายขวดเดียวก็หายเลย
โอ้
ดีมากเลยยาธาตุตากระต่ายครับ
ครับ
ถ้าท้องอืดอ่ะ เหมือนตัวเล็กๆอ่ะ
ครับครับ
ท้องอืดนอนอยู่กอกขวดหนึ่งลุกวิ่งปลอเลยนะครับ
<laughs>
ยาธาตุ
อืมครับอันนี้เป็น ลักษณะแบบไหนพี่เวลาวัวท้องอืด
ท้องอืดก็ มันจะไม่ค่อยลุกนะครับ
ไม่ค่อยลุกคือนอน
ครับนอนแล้วก็ท้องมันจะบวมๆนะ
ก็ โอ้นี่ครับนี่ครับเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าวัวตัวเองรู้สึกว่าท้องใหญ่ผิดปกติ
ครับผม
นอนไม่ค่อยลุก
ครับ
คืออาการจะออกแบบนี้
เป็นแต่วัวเล็กเลยครับตัว
ครับผม
เกิดใหม่ๆนะครับ
อืมครับครับครับก็วัวแรกเกิดเนาะ
ครับผม
ครับผมก็พี่แกมีวิธียาธาตุ
ครับมีแต่กินยาธาตุหมดแหละพวกนี้
อืมนี่ครับครับ
ไม่ได้ฉีดยาให้มันมีแต่ยาธาตุ
อืม
ตากระต่าย
ครับผมครับให้เกษตรกรนำ
ขวดใหญ่กอขวดเดียวพอ
ครับนำไปใช้ได้ก็หาซื้อ ตามร้านขายยา
ครับผม
ร้าน ที่เขาขายพวก การเกษตรนะครับเนาะ
ครับผม
อืมยาเกษตรทั่วไปครับ ร้านขายเกษตรอุปกรณ์เกษตรทั่วไปก็น่าจะมีขายอยู่เนาะ
ครับ
ครับครับพี่ก็ แนะนำได้ดีมาก
ถ้าท้องร่วงขี้ไหลก็กรอก2 ขวดหายเลย
อืมครับครับ โอ้ นี่ครับ ก็ให้เกษตรกรนำไป ปรับใช้ในฟาร์มตัวเองได้ครับผมสังเกตวัวตัวเองเวลา
ครับผม
ลูกแรกเกิดเนาะ
ครับผม
ครับผมสังเกตดูท้องดูอะไรแบบบางทีมันบวมผิดปกติ
บางตัวมันก็กินนมเยอะนะท้องมันก็อืด
อืม ครับ
ครับผม
อืมใช่ใช่ใช่กินนมเยอะท้องอืด บางทีเราก็ไม่เอะใจเรานึกว่าเออมันเป็นไรเนาะแบบนี้เราก็ ต้องเดาไว้ก่อน
ครับเดาไว้ก่อน
ครับ น่าจะเกิดแบบจากการท้องบวม
ครับผม
อืมครับท้องอืดเรียกว่าท้องอืดอืมครับครับผม
ท้องอืด
สำหรับวันนี้ผมกับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากที่ให้ความกรุณา
ครับผม
มาให้ความรู้กับเกษตรกรแล้วก็ ให้เกียรติกับช่องมาถ่ายทำ
ครับผม
<laughs> ครับขอบคุณครับพี่
ครับ